สวัสดีค่ะ วันที่ สี่ ของทริป เราจะพาไปเที่ยวเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมัน เมืองนี้มีชื่อว่า Berchtesgaden ที่นี่เป็นเมืองพักตากอากาศยอดนิยมของชาวเยอรมันที่มีธรรมชาติที่สวยงาม มีทะเลสาบที่ใสราวกับกระจกที่ชื่อว่า Königssee หมู่บ้าน Ramsau หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้ค่ะ ที่นี่มีเหมืองเกลือเก่าแก่ที่อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี คนที่มาเที่ยวจะได้ใส่ชุดเหมือนกับคนงานเหมืองเกลือ รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ plan วันนี้แน่นมาก เราก็เลยออกจากบ้านกันแต่เช้าเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ plan ที่จะไป Königssee ไม่แน่ใจว่าจะสามารถ make it ได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามีอุบัติเหตุตรงถนนใกล้ๆกับที่พักของเรานะคะ ก็กำลังรอตำรวจอยู่ไอนาเบลโอเคนะลูก plan วันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ารอตำรวจตั้งนานแล้วเขายังไม่มาเลยอะ
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือรถของเราเนี่ยไปเฉี่ยวกระจกข้างของรถคู่กรณี และนี่ก็คือสภาพรถของคู่กรณีนะ ส่วนภาพนี้เป็นกระจกข้างของรถเราที่ครอบของกระจกมันแตกออกมาเลย รถคู่กรณีนะคะเขาจอดทับเส้นสีขาวพอดีเลยนะ แล้วกระจกรถของเขาเนี่ยก็ยื่นมาทางฝั่งของเราด้วยนะคนขับก็บอกว่ามันขับยากมากเลย เพราะว่าถนนเนี่ยมันค่อนข้างแคบ แล้วก็ยังไม่ชินกับพวงมาลัยฝั่งซ้ายด้วยนะคะ มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้น เรารอตำรวจอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีน่าจะได้ พอมาถึงเขาก็สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งขอเอกสารประจำตัวของเรา ก็จะมีพาสปอร์ตใบขับขี่อินเตอร์นะคะ รวมทั้งสัญญาเช่ารถแล้วก็ประกันเอกสารต่างๆที่ได้มาพร้อมกับตอนที่เช่ารถนะ
พลาดหน่อยคุณ เวลาอุบัติเหตุแล้วเราต้องทำไงอ่ะ ถ้ามีคู่กรณี เราต้องจอดรอตำรวจมา
ต้องแจ้งตำรวจไม่งั้นต้องรอจนกว่าเจ้าของมา leave scene ไม่ได้
ถ้าเราชนแล้วเราหนีไปเลยเราจะโดนเหมือนกับ
Big fine เพราะว่า
เหมือนเราทำผิดแล้วเราหนีชนแล้วหนี
เหมือนทำเออแล้วคือ อืมใช่
เพราะฉะนั้นถ้าชนแล้วแบบมีคู่กรณีต้องจอดรอตรงนั้นเลยรอจนกว่าตำรวจจะมา
จนกว่าจะมา เออโทรเรียกตำรวจ หรือว่าเจ้าของรถมา
โอเค
ฝาครอบกระจกรถที่เรานำมาประกอบร่างอีกครั้งหนึ่ง และความโชคดีก็คือเราพกที่แรปอาหารใส่มาในถุงอาหารกลางวันด้วย ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเทปกาวที่ไหนมาซ่อมกระจกรถ จัดการเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ ช้าไปกว่าแผนที่ตั้งไว้แค่หนึ่งชั่วโมงเองก็ถือว่าโอเคนะคะกำลังชื่นชมกับความสวยงามของเทือกเขาแอลป์ที่อยู่ข้างหน้านะคะ แต่แล้ว ใช่ค่ะ เราโดนปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโร นี่มันวันอะไรกันเนี่ย สาเหตุของการถูกปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะ ก็เกิดจากความผิดพลาดของเราเอง เมือง Berchtesgaden เนี่ยมันเป็นเมืองทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันนะ มีพรมแดนติดกับออสเตรีย การเดินทางก็จะต้องใช้ toll ของออสเตรีย ก่อนออกจากบ้านเราตั้ง destination เป็น Ramsau นะคะ เพราะว่ามันมีเวลาเหลือก่อนที่จะไปขึ้นเรือ ดูจาก map แล้วมันไม่ต้องใช้ toll แต่หลังจากมีอุบัติเหตุแล้วมันเสียเวลาเราก็เลยเปลี่ยน destination เป็น Königssee แทน สรุปเรากลับต้องใช้ toll ของออสเตรียนะ ทั้งๆที่มันอยู่ห่างจาก Ramsau แค่ สิบห้า นาทีเองอะจริงๆเรามี toll sticker ของออสเตรียแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ติดเพราะคิดว่าวันนี้เราเที่ยวแค่ในเยอรมัน ความไม่รู้นะก็ต้องชดใช้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรค่ะ เราก็จะบอกเลยนะว่าเขาไม่มีด่านนะเขามาเก็บที่ข้างถนนเลยนะคะ หลังจากที่เราลงจาก toll เจ้าหน้าที่นี่เขาไม่ประนีประนอมอะไรนะคะ เขาจะพูดอยู่สองคำว่า cash or card
ตอนนี้เรา มาถึงที่ Königssee แล้วนะคะ แต่ว่าหนึ่งวันพันเรื่องจริงๆ คงจะขึ้นเรือไม่ทันแล้วล่ะ ถึงไม่ได้ขึ้นเรือก็มาเดินดูบรรยากาศแถวท่าเรือก่อนละกัน วันนี้คนเยอะไหม คือจริงๆอ่ะเพื่อนพี่แพรอ่ะเขาก็บอกแล้วล่ะว่าไม่จำเป็นต้อง book ออนไลน์เอามาซื้อที่หน้างาน แต่เราก็กลัวว่าคิวยาวอะไรเงี้ย เราก็รีบซื้อออนไลน์มาเลย แล้วปรากฏเราไม่สามารถมาทันเวลาที่เราซื้อตั๋วได้ สวยมากข้างหน้าแต่ไม่สามารถขึ้นเรือได้อ่ะ นี่ไงเห็นที่เรือกำลังมาว่าโอ้สวยมาก
เสียดายอยู่แต่ว่า
เสียดาย
ช่วยไม่ได้
เอางี้ไหม
เราไปเจรจาขอขึ้นเรือกับเจ้าหน้าที่ที่ขายตั๋ว เขาก็บอกว่าให้เรามาถามเจ้าหน้าที่ตรงท่าเรือ เขาก็จะให้เราขึ้นเรือเลยนะ แต่เราบอกว่าถ้าไปตอนนี้เราจะไม่ทันเหมืองเกลือที่เราจองเอาไว้ตอนบ่าย เขาก็เลยบอกว่างั้นกลับมาขึ้นตอนกี่โมงก็ได้ แต่ขอให้เป็นภายในวันเดียวกัน
วันนี้ไม่ busy ไงเราโชคดี ถ้าเขาบอกงี้เราเรากลับมาได้ ท่าเรือเรากลับมาได้อ่ะ daddy ถ่ายรูปกับท่าเรือสักอันหนึ่งแล้วไป Ramsau สิ่งหนึ่งที่แปลกใจคือที่นี่หมาเยอะมาก คนจูงหมามาเดินเยอะมาก
มันมีย้ายมาเป็น dog groomer สิ
นี่อีก เยอะมากจริง ๆ อ่ะ คนพาหมามาเดินนะ ทางเข้าไปที่ Königssee ปากทางเข้าอ่ะ มันจะมีขาย souvenir ร้านอาหารเลยเต็มเลยนะ แต่คนก็เริ่มมาแล้วแหละเมื่อกี้เขาบอกว่าขึ้นเลย แต่ไม่ได้อีกว่าที่จอดรถเรามันได้เท่าไหร่
ชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะชั่วโมงหนึ่งก็โดนแล้ว กลับมาโดน ticket
เดี๋ยวต้องดูเอาว่ายัง
นี่เราออกมาจาก Königssee แล้วนะคะ ก็ คิดว่าดีลได้ก็คือตามแผนที่ว่าเราจะมานั่งเรือไปในทะเลสาบก่อนนะก็คือว่าเราไม่ทันนะ เราซื้อ online ticket มา มันเป็นรอบ สิบโมงครึ่งแต่ว่าเราไม่สามารถมาเวลานั้นได้ แต่ว่าเราก็ลองมาลองถามเจ้าหน้าที่เขาเขาก็บอกว่าให้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดู ticket ให้อะไรเงี้ยเขาก็บอกวันนี้ไม่ยุ่ง ถ้าภายในวันนี้ก็คือเรามาขึ้นเรือได้รอบไหนก็ได้ ก็ตอนนี้นะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Ramsau Village นะคะ spot ที่คนมาถ่ายรูปกันนะ ที่จะมีโบสถ์เป็นฉากหลัง แล้วก็มีสะพานไม้นะข้ามแม่น้ำเล็กๆ ก็จะไปถ่ายรูปเล่นตรงนั้นก่อน ก่อนที่จะไป Salt Mine นะคะ หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ
ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะ เนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำตลอดทางเลยนะ น้ำใสมากเลยอะ่ะ ตอนนี้ก็คือมีช่างภาพเต็มไปหมดเลยอะ่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นโบสถ์ละ ตอนนี้เรามาถึงจุด spot ที่ทุกคนมาถ่ายรูปแล้วนะ เนี่ย เขาจะต้องรอคิวกันนะ ถ้ามาสายๆก็คือต้องรอคิวค่ะ
ทานอาหารกลางวันกันที่นี่แหละค่ะ ประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดเวลาเที่ยวด้วยนะคะ
เหรอ อ่ะตอนนี้เราออกมาจากหมู่บ้าน Ramsau นะคะ แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Salt Mine Berchtesgaden นะคะ ก็จะอยู่ติดๆกันจากหมู่บ้าน Ramsau นะ ไปเหมืองเกลือ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เหมืองเกลือนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนน Ramsau นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า คนไทยเขาก็เขียนทับศัพท์ไงเขาก็เขียนว่า Ramsau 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 อะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเราขับรถมาแล้วมาเมืองนี้คือ มันก็เป็นอีกหนึ่ง spot ที่ควรเนาะ มันอยู่ใน route ใกล้ๆกันเลยอะระหว่าง Königssee Ramsau Village แล้วก็ Salt Mine นะ ถ้าสามารถทำให้ได้ภายใน one day trip มันก็ perfect เลยอะทั้งสามที่นี้เนาะ
ลานจอดรถนะ เราก็เดิน ลอดใต้สะพานนี้ไปค่ะ มันจะมีทรายบอกทางไป ที่ Salt Mine ตลอดนะ ไม่หลงแน่นอน ทุกคนเนี่ย รู้จักป้อม พาสปอร์ต เพราะมันสำคัญ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเที่ยวที่เหมืองเกลือนะคะ ก็จอดรถเสร็จแล้ว แล้วก็เขามีป้ายบอกว่าให้เรา leave backpack ไว้ ไม่สามารถเอากระเป๋าใบใหญ่หรือว่าพวกกล้องใหญ่ ๆ เข้าไปได้นะ ก็ต้องเก็บของไว้ดี
ต้องรีบจ้ำแล้วค่ะ เราหลงทางนิดหน่อยนะ ก็เลยมาใกล้ๆเวลาที่จะต้องเข้าไปในเหมืองเกลือแล้ว แนะนำว่าควรจะมาถึงก่อนสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปรับชุดที่จะต้องใส่เข้าไปในเหมืองเกลือ การทัวร์เหมืองเกลือนะคะ เขาจะแบ่งเป็นรอบๆ เราสามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของเขานะคะ
ตรงจุดนี้เป็นที่ขาย ticket นะคะ ถ้าใครซื้อ online ticket ก็ให้เดินมาทางนี้ได้เลย
หลังจากที่เข้ามาข้างในนะคะ เขาก็จะมีจุดรับชุด เราก็แค่บอกส่วนสูงเขาค่ะ ชุดก็จะเป็นแบบสวมเข้าไปง่ายๆนะ แนะนำว่าถ้าจะมาที่นี่ควรจะใส่กางเกงมาค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนชุดแล้ว รอบทัวร์ของเราบ่ายโมงครึ่งนะคะ ทุกคนก็จะมายืนรอขึ้นรถไฟที่จะเข้าไปข้างในตัวเหมืองกันค่ะ ซึ่งรถไฟนี้นะคะจะเป็นยานพาหนะพาคนงานเหมืองเข้าไปทำงานข้างใน ไม่แน่ใจว่าเป็นรถไฟดั้งเดิมหรือเปล่า ตอนนั่งรถไฟสนุกมากเลยนะคะ รับรองว่าถ้าเด็กๆมาที่นี่ต้องชอบแน่นอน หลังจากนั่งรถไฟเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในห้องโถงใหญ่ๆ ซึ่งเขาก็จะเริ่มต้นบรรยายให้ความรู้เราเรื่องการทำเหมืองเกลือก่อน หลังจากนั้นเราก็จะลงไปที่ชั้นล่างของเหมือง โดยที่เราจะนั่งสไลเดอร์ไม้ลงไปนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการลงไปข้างล่างของคนงานเหมืองเกลือจริงๆ สนุกดีค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย เราจะได้ลงสไลเดอร์ไม้ทั้งหมด สอง ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาขึ้นเรือไม้ล่องทะเลสาบน้ำเกลือ ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างนั้นก็จะมีโชว์แสดงแสงสีเสียงสวยงามมากๆเลย ขาลงลงด้วยสไลเดอร์ไม้ขาขึ้นเราใช้ cable car ค่ะ ต่อด้วยการนั่งรถไฟออกมา ก็ถือว่าเป็นการจบทัวร์เหมืองเกลือค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดเกือบ สอง ชั่วโมงนะ มาเที่ยวเหมืองเกลือ ร้านขายของฝากเขาก็ต้องขายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกลือค่ะ
สี่ยูโร
แล้วก็อันนี้แบบเลมอน
อ๋อเขาเป็นลูกอมเกลือ
อันนี้เหมือนที่ที่กิชอบกินไง
เอ้ยอันนี้มันเป็นเกลือนี่เราเป็นหนักอยู่เหมือนกันนะ เกลือแบบชีสอ่ะ
มีแบบ
สาม
เนียนเล็กจะอยากได้ไหม ที่นี่มีคาเฟ่ มีร้านอาหารด้วยนะคะ เผื่อใครคิดว่าจะมาทานอาหารที่นี่ก่อน
น้ำในแม่น้ำของเมืองนี้นะคะ จะเป็นสีนี้หมดเลยอ่ะสวยแปลกตามาก แวะถ่ายรูปเล่นก่อนเดินกลับไปที่รถค่ะมารีบเดินนะคะ ไม่ได้สนใจระหว่างทางเลยค่ะ
ไม่วะ
ตื่นเต้นตลอดทั้งวันคิดว่าจ่ายไม่ได้ซะแล้ว
วันนี้
Done. And ticket, do I need to do anything with the ticket?
ตกลงค่าที่จอดรถเท่าไหร่คะ
อันนี้เอา สี่เหรียญ
สี่เหรียญ
สี่เหรียญจอดได้สามชั่วโมง
จ้ะ ไป stop ต่อไปเลย
อืมอืมไป
เรากลับมาที่ทะเลสาบ Königssee แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่ท่าเรือกัน ช่วงบ่ายๆดูคนจะเยอะกว่าช่วงเช้านะคะ แล้วอากาศเนี่ยก็ร้อนขึ้นเยอะเลย แอนนาเบลถอดเลกกิ้งแล้วนะคะสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นะ ก็แนะนำว่าควรจะซื้อตั๋วแบบ online ticket เพราะมีคนรีวิวว่าถ้ามาช่วงซัมเมอร์จะต้องต่อคิวซื้อตั๋วเพื่อขึ้นเรือนานมาก แต่ถ้าซื้อออนไลน์แบบเรานะคะ เราก็แค่ยื่นบาร์โค้ดให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็ขึ้นเรือได้เลย ในเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็จะมี timetable ให้เราเช็คเวลาของเรือได้เลยนะคะ
ไปเบอร์หนึ่ง เจ้าหน้าที่ไปไหนน่ะ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการขึ้นเรือนะคะ ราคาไปกลับสำหรับผู้ใหญ่ ยี่สิบสองจุดห้า ยูโร เด็กที่อายุต่ำกว่า หก ขวบก็สามารถขึ้นได้ฟรี และเด็กที่มีอายุ หกถึงสิบเจ็ด ปีขึ้นไป เขาก็จะคิดครึ่งราคาค่ะ Königssee เป็นทะเลสาบที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติ Berchtesgaden ค่ะ ว่ากันว่าเป็นทะเลสาบที่ใสที่สุดในเยอรมันเลยนะ
ก็เหมือนนี่ไง คล้ายๆ ญี่ปุ่นไงเต็นท์ เนี่ยบ้านมีเรืออยู่ข้างใต้อะ
ตอนที่เดินมาที่ท่าเรือนะคะ อากาศร้อนมากเลย แต่พอเรานั่งเรือไปสักพัก โอ้โห ลมมันเย็นดีจังเลยอะ เรือที่เรานั่งอยู่นะคะ เป็นเรือไฟฟ้าก็จะไม่สร้างมลพิษ เสียงของเรือก็เบาด้วย เราก็จะได้ยินแต่เสียงลมแล้วก็เสียงน้ำ ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะ หลังจากที่มีเรื่องเครียดๆตอนเช้า ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของการนั่งเรือล่องทะเลสาบ Königssee นะคะ ก็คือพอเรือแล่นมาถึงบริเวณหุบเขานี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะออกมาเป่าทรัมเป็ตให้เราฟังค่ะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงสะท้อนของทรัมเป็ตกลับมานะคะ เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะ นั่งเรือมาประมาณ สามสิบห้า นาทีก็จะมาถึงกับท่าเรือแรก ที่ท่าเรือนี้นะคะจะมีโบสถ์สไตล์บาโรกอยู่ริมทะเลสาบ บางคนก็จะเรียกว่าโบสถ์หัวหอมสีแดง สำหรับเราวันนี้ก็คงจะแวะแค่ที่จุดนี้เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะไปต่อที่ท่าเรือซาเลสนะคะ ก็ให้นั่งเรือต่อไปอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ ตรงจุดนั้นนะคะก็จะเป็นที่นิยมของนักเดินป่านะคะ เดินเข้าไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำตก แล้วก็จะมีกระท่อมไม้ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบนะคะ ก็เป็นบริเวณที่มีชื่อเสียงมากๆเลยของทะเลสาบ Königssee
นี่เรือ
ไม่ถ้ามาได้ตั้งแต่ตอนเช้าก็ไม่เยอะแบบนี้ไง
วันนี้อยากเอาเนื้อใส่ข้าวจังเลยอ่ะ
เรือลองจับตรงนู้นได้ตรงที่ไม่เนี่ย ตอนนี้ถ้าถ้าเราจะกลับมาขึ้นเรือเขาบอกมีเรือกลับทุกสิบห้า minute นะ
สี่โมงครึ่งมีเวลา ยี่สิบสอง นาที
ใช่ บนนี้ก็มีร้านอาหารนะ แล้วตรงบนนี้มันไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูสิ อันนี้คืออาหารเช้าของชาวบาวาเรียนะคะ เพื่อนพี่แพรก็ได้ทำให้เราได้ทานไปแล้วนะ
ตัวนี้ด้วยอร่อยอ่ะ
เหลือแต่เนี่ยขาหมูเยอรมันที่เรายังไม่ได้ลอง
อยากลองตัวนี้
นี่ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีร้านอาหารนะ แล้วตรงท่าเรือนะคะ ตรงนู้นนะ อาคารไม้ตรงท่าเรือนะคะ ก็คือห้องน้ำนะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเงินหรือเปล่า แต่คิดว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวในยุโรปส่วนมากก็เก็บเงินนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เลคกันนะ เมื่อกี้เรานั่งเรือมาเรือเงียบมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้เรือไฟฟ้านะคะ นี่ไง นี่ไงเรือกำลังผ่านไปนะ เขาใช้เรือไฟฟ้าค่ะ ก็เลยเงียบมาก สวยมากเลยอะ น้ำใสจริงๆเลยนะคะ ที่ Königssee เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่น้ำใสที่สุดในเยอรมันเลยนะ ก็ใสจริงๆแหละเจ้าห่านน้อย มาหาเราเหรอ เราไม่มีอาหารให้เจ้า อุ๊ย ดูท่าทาง upset ไม่มีให้ไปดีกว่า
เรามีอาหารกลับมากลับมาเรามีอาหาร
หน้าเหมือนเป็ดโกรธด้วยมุมนี้
สรุปห้องน้ำตรงท่าเรือเข้าฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเรือแล้วนะคะ เพราะตอนเย็นนี้เรือมาทีมกันนะคะ เจ้าหน้าที่บอกอะไรทุก สิบห้า minute เนาะ
ใช่
แต่ก็ตอนเย็นแล้วอะมันใกล้ห้าโมงแล้วอะ
לפני שסיפרת מה הוא מחזיק, כן.
นั่งแบบหน้าตรงดีกว่า หรืออยากนั่งข้างๆแบบเอียงตัวไม่ได้เดี๋ยวก็หน้าตรง นั่งหน้าตรง สามตัวเลย มันมีผม ฮะทำไมมันน่าเกลียดจังอะ
ไม่ใช่พอมมั้ง
ตกลงเราก็ลงจากเรือมาแล้วนะ เวลาสิริรวมพี่แพรสามสิบนาทีป่ะ เนาะครึ่งชั่วโมงก็ต้องกะเวลาดีๆนะ
อืมใช่
ถ้าไปแค่ stop แรกตรงที่มีโบสถ์อะไปก็สามสิบกลับก็สามสิบนาที เวลาหยอด เอ่อเอา ticket จอดรถเนี่ยก็กะเวลาดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับถ้ากลับมาไม่ทัน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับรถกันแล้ว
Yes, we know already because we were in your hotel and we like.
เนี่ยตรงใกล้ๆที่จอดรถก็เป็นร้าน souvenir ตลอดทางเลย โอเค ของฝากส่วนใหญ่นะก็จะเป็นพวกเกลือต่างๆนะเขาบางทีก็คือเป็นเกลือเฉยๆแล้วเขาก็ทำเป็นรสต่างๆด้วยเพราะว่า ตรงเนี้ยมันก็อยู่ใกล้เหมืองเกลือแต่เมื่อกี้เต็นลองไปจับดูแล้ว <laughs> กระปุกหนึ่งมันหนักอยู่ <laughs> ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะซื้อกลับไป ต้อง save พื้นที่ในกระเป๋าสำหรับอย่างอื่น เช่นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า
รถคันเก่ากับกระจกสไตล์ใหม่ของเราค่ะ วันนี้เกิดเรื่องมากมายเลย แต่ก็ยังยิ้มกันได้นะ ทริปเพิ่งจะเริ่มยังเหลือเวลาเที่ยวอีกตั้งหลายวัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ วันนี้ขอให้ขับรถกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็พอค่ะ
ขอแวะลองสิทายก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ